ก็ทั้งป่วยทั้งอะไรเนี่ย
แม่ว่ามันอดมากกว่า
มันอะไรนะ
อดอาหารน่ะ
อืม
มาเลย หนู
มาแล้วถั่วดำมาแล้ว
มา โอ้ ต้องกินเซฟอะ ข้าวแฉะ
อืม หิวไหมหิวไหมกินข้าวแล้ว จะน่าจะแก่แล้วแหละ
แก่เลย
อ่ากินแล้ว อืม
แก่ไม่แก่ดูฟันมัน แก่เปล่า โอ้ยแผล
หืม
จมูกมันเป็นเลือดเลย มันเหมือนกับโดนชนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยดูสิ
มา
เนี่ย
โดนชนก่อนแม่จะเจอหรือเปล่า
ไม่รู้มันโดนอะไรก็ไม่รู้
อืม
แม่ก็เพิ่งเห็นอยู่นี่แหละ
หรือว่ามันเป็น
ที่ตาแฉะเห็นไหม
ที่เลือดออกจมูกหรือมันจะเป็นอะไรพยาธิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลือดออกจมูกมันเป็นรอยแผลเห็นไหมน่ะ
ไม่ใช่ อืม
รอยแผลยาวๆอ่ะ แล้วก็เป็นรอยใหม่ด้วยนะ
ครับ
มันอดนะเทพแต่แล้วลูกมันผอมมากเลย
อืมรู้แล้ว
ที่ตาแฉะเนี่ยตาอย่างเงี้ยกินเซฟไปเลยจิน
ครับ
250เนี่ยมันมีอยู่ในเพชร250ไม่มีอยู่ เอาไงดีวะ
เออยังมีแรงกินได้ก็โอเค
เดี๋ยวเอาเซฟให้มันก่อน
ไม่ตายแน่นอน
เดี๋ยวแม่เอาเซฟให้มันก่อนมึงอย่าเพิ่งกิน เอากินนี่ก่อน โอ้กินนี่ก่อนอ่ะกิน นี่ก่อนกินยาเห็บหมัดก่อน กินยากำจัดเห็บหมัดก่อนเดี๋ยว กินเซฟหน่อยก่อน เดี๋ยวเอาเซฟให้มันหน่อย ที่ตาด้วยแผลด้วยกินเซฟดี